สวัสดีครับผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาดู คลิปเปลี่ยนจอกันนะครับผม ตัวนี้จะเป็นเครื่อง oppo a5 2020 นะครับ จะเปลี่ยนทั้งจอทั้ง body เปลี่ยนทุกอย่างนะครับผมเราจะย้าย อะไรทุกอย่างนะครับภายในตัวเครื่องไปใส่อีก body อันหนึ่งนะครับ สังเกตดูนะครับว่าในตัววิดีโอ body มันจะมีการแตกนะครับฉีกหักมาด้วย ตัวนี้เปลี่ยนก็คือพูดง่ายๆว่าเครื่องนี้เราจะเอาแค่บอร์ดนะครับ เอาแค่บอร์ดแล้วก็พวกไส้ในมันพวก ลำโพงกระดิ่งลำโพงหูฟังอะไรพวกนี้นะครับจะย้ายไป body ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ เริ่มแรกเลยเราก็ต้องแกะฝาหลังก่อนนะครับผม ตัวคลิปวิดีโอนะครับผมจะค่อนข้างที่จะ speed คลิปนะครับเพราะว่าถ้าไม่ speed นะคลิปเต็มๆมันจะมีความยาวประมาณ1ชั่วโมงเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าท่านไหนอยากดูคลิปเต็มประมาณ1ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวผมจะอัพทิ้งไว้ลงอีกช่องหนึ่งให้ดูนะครับผมจะเป็นคลิปเต็ม แต่คลิปนี้ก็ตัดมาแบบตัดคร่าวๆมาก่อนนะครับตัด speed คลิปมาก่อน อันนี้เราก็ถอดฝาหลังแล้วก็ถอดแพสแกนนิ้วมานะครับเราถอดแล้วเราก็รีบย้ายมาเลยนะครับผมเพราะว่ากันลืมนะครับรีบย้ายมาเลย อันนี้ผมจะเริ่มย้ายแพสแกนนิ้วก่อน ใส่กาวเล็กน้อยนะครับ โอเค ต่อมาก็ไขน็อตนะครับผม ไขน็อตเอา body กลางออก น็อตตัวนี้ก็ประมาณข้างบนมันจะประมาณ10ตัวได้นะครับข้างล่างอีกประมาณ 5-6 ตัว มันต้องไขทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับมันถึงจะสามารถเอา body ออกมาได้ ต่อมาเราก็ถอดถาดซิมออกนะครับผม แล้วก็ใช้ pick ก็ได้นะครับ pick กีตาร์แข็งๆนะครับมาแกะ body หรือใครจะใช้เล็บก็ได้นะครับเพราะว่าคลิปวิดีโอการแกะรุ่นนี้ผมน่าจะเคยทำลงในช่องไปแล้วนะครับใช้เล็บก็ได้นะ อันนี้มันมีน็อตติดที่ body ด้วย จาก body เดิมสังเกตดูนะครับมันจะมีพวกกล้องด้วยนะครับเราย้ายตัวเดิมตัวแท้มาใส่เลยนะครับตัวที่มันให้มากับ body มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้ผมจะเอาของแท้มาใส่ มันจะมีเห็นไหมครับมันจะมีกล้องชุดหนึ่งให้มากับ body กับพวกปุ่มสวิตช์ชุดนี้มันผมจะไม่ใช้นะ ผมจะใช้สวิตช์เดิมแท้มันนะครับเพราะว่ามันจะต่างกัน กับตัวที่เขาให้มานะครับ ถ้าของเดิมมันยังใช้ได้มันยังดีอยู่เราเอาของเดิมมาใช้นะครับ งานมันจะคนละเกรดคนละเรื่องเลยนะครับพวกสวิตช์แท้กับสวิตช์เทียมเนี่ยลองดูนะครับถ้าท่านไหนเปลี่ยนสวิตช์บ่อยๆจะรู้นะครับ อันนี้ผมก็จะใส่ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงลงไปก่อนแล้วก็ใส่ปุ่ม ปิดเปิดเครื่องนะครับ มันจะใส่ยากหน่อย มันจะมีเขี้ยวมันอยู่นะครับเป็นล็อกเป็นล็อกอยู่นะครับ ต่อมาผมก็จะเริ่มย้าย น่าจะย้ายชุดล่างก่อนนะครับพวกชุดลำโพงกระดิ่ง ลำโพงชุดนี้มันจะเป็นทั้งชุดเลยนะครับชุดลำโพงกระดิ่งชุดแพรชาร์จนะครับ ลำโพงตัวนี้แหละนะครับเวลาคนโทรเข้าโทรออกหรือเราเล่น YouTube มันจะเสียงออกมาจากลำโพงตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นสายสัญญาณนะครับ เอาติดไว้กับบอร์ดเลยนะครับกันลืม ตอนนี้ผมก็จะเริ่มย้ายแพ ลำโพงกระดิ่งนะครับ ตัวนี้นะครับให้เราเอาหา คัตเตอร์ก็ได้นะครับคัตเตอร์บางๆมาแงะขึ้นค่อยๆแงะนะครับ แล้วใช้มือค่อยๆลูดออกมา ประมาณนี้นะครับผมก็จะได้แพ กระดิ่งออกมาแพตัวนี้ไม่มีขายนะ <laughs> อย่างัดแรงจนมันขาดนะครับมันหายากอยู่นะ ถ้าเกิดว่ามันขาดเราจะต้องไปหาจากเครื่องมือสองมาหรือว่าเครื่องซากมานะครับ แพมันจะไม่ค่อยมีขายแพพวกนี้ต้องระวังนะครับผม ต่อมาก็ทากาวเล็กน้อยนะครับให้มันอยู่จริงๆใส่แค่นิดนิดเดียวพอนะครับพอเราเอา <coughs> พวกลำโพงกระดิ่งโปะลงไปมันก็แน่นนะครับอันนี้เป็นตัวสั่นนะครับ ตัวสั่นเราก็ออกมาแล้วก็เอาไปใส่ งานย้ายบอดี้นี่ผมก็มองว่ามันก็ไม่ยากมากนะครับไม่ยากเกินความสามารถเรานะครับถ้าท่านไหนอยากลองก็ลองทำได้เลยนะครับ แค่เราใส่กลับไปให้ที่เดิมแค่นั้นแหละนะครับผม อันนี้ผมก็ถอดแบตออกมานะครับ ต่อมาผมก็จะย้ายแพชาร์จก่อน ตอนนี้มันจะเป็นแพชาร์จต่อขึ้นไประหว่างบอร์ดล่างขึ้นไปบอร์ดบนนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวปิด ตัวเส้นปิดเราก็ใส่เข้าไปมันก็ครบนะครับ ต่อไปก็ใส่สายสัญญาณนะครับผม อันนี้ผมวางแพชาร์จไว้รอแล้วนะครับ ใส่ลำโพงกระดิ่งลงไปนะครับ มันก็จะมีล็อกมีเขี้ยวของมันอยู่นะครับเราสังเกตดูดีๆนะครับผม ถ้ามันไม่ลงอย่าไปฝืนมันนะครับมันจะมีล็อกมีเขี้ยวมันอยู่ ไขน็อตไว้รอเลยนะครับกันลืม มันต้องย้ายไปทีละส่วนแบบนี้แหละนะครับถ้าถอดออกมา ทั้งหมดเลยแล้วประกอบนะครับมันจะ ถามว่าได้ไหมมันก็ได้นะแต่เราจะงงนิดหน่อยนะครับ ทำทีละส่วนไปนะครับเริ่มจากส่วนล่างก่อนนะครับแล้วก็ไล่มาบอร์ดบน ตัวนี้นะครับผมจะเริ่มถอดพวก ปุ่มปิดเปิดนะครับกับปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง อ๋ออันนี้ผมจะเอาลำโพงกระดิ่งก่อนอันนี้เป็นลำโพงหูฟังนะครับลำโพงตัวนี้จะเป็นลำโพงสนทนานะครับเวลาเราคุยโทรศัพท์นะครับเสียงมันจะออกมาจากตรงนี้ ตรงข้างบนอย่าลืมนะครับอย่าลืมตรงนี้ให้ใส่ กลับเข้าไปที่เดิม พอถ้าลืมอันนี้นะเราจะได้แกะเครื่องแกะอะไรออกมาใหม่หมดเลยผมเคยลืมอยู่รอบนึงต้องได้รื้อออกทั้งหมดเลย ต่อมาก็เริ่มย้ายพวกแพรสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ใช้อะไรมางัดนะครับค่อยๆนะครับตรงนี้ ค่อยๆใจเย็นๆนะในคลิปมันสปีดเฉยๆนะครับตอนทำจริงๆใจเย็นๆแล้วครับ ตัวงานตัวนี้ผมใช้เวลาทำประมาณ1ชั่วโมงกับอีก30นาทีเลยนะครับชั่วโมงครึ่งเลยแหละนะครับ อันนี้ผมตัดมาย่อๆมาให้มันสั้นลงนะครับ ใส่กาวเล็กน้อยให้มันอยู่นะครับ ทีนี้ ก็จัดเรียง ให้มันเข้าที่เข้ารูปนิดนึงนะครับผม แต่สวิตช์ตัวนี้จะย้ายยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่มีร่องงัดเลย ร่องงัดมันจะเล็กมากผมต้องใช้แหนบแบบบางๆงัดเลย สวิตช์พวกนี้ถ้าใครขี้เกียจถอดก็มันมีขายแยกอยู่นะอันละ80 บาทนี่แหละนะครับผม แต่ผมว่าใส่ของแท้เดิมๆเข้าไปจะดีกว่านะครับอันไหนที่มันยังใช้ได้อยู่แล้วก็ ถอดออกมาใช้นะครับผม ใส่เข้าไปนะครับอันนี้ผมมาพากทับนะครับมันอาจจะไม่ได้อารมณ์การเปลี่ยนนิดนึงนะครับ แต่มันต้องแบบนี้แหละนะครับเพราะว่าถ้าเอาเสียงสดๆมา เสียงรบกวนมันเยอะนะครับผมพวกเสียงรถเสียงเพลงอะไรต่างๆนะครับเยอะผมเลยตัดออก แล้วมาพากทับเอา อันนี้เราก็ใส่ตัว เพิ่มเสียงลดเสียงเข้าไปนะครับ ต่อมาก็วางบอร์ดลงเลยนะครับผม สังเกตดูดีๆนะครับผมจะเอา body เดิมมาดูก่อนว่ามันมีอะไรตัวไหนไหมที่เราลืมย้ายมานะครับดูดีๆผมก็จะวางบอร์ดลงไปก่อนเลย ไขน็อตนะครับมันจะมีน็อต1ตัวล็อกบอร์ดรุ่นนี้ ถ้าใครจำไม่ได้ว่าน็อตมันอยู่จุดไหนนะครับวิธีการง่ายๆเลยเอา body กลางมาเทียบนะครับ รูน็อตมันจะต้องไม่มีที่เราขันนะครับ ทีนี้จะเป็นขั้นตอนการ test จอนะครับเราต้อง test จอก่อน คืออย่าเพิ่งลงกาวนะครับจอมานี้เราต้อง test จอก่อน ลอกวอยสติกเกอร์ออกนะครับ อันนี้ผมน่าจะไปเอากาวอยู่นะครับไปหากาวอยู่ กาวที่ผมใช้มันจะเป็นกาวอุตสาหกรรมนะครับมันจะเป็นกาวแบบนี้นะครับ กาวอุตสาหกรรม กาวแบบนี้เนี่ยติดดีนะมันจะดีกว่ากาวหลอดที่ว่าเวลาแห้งเหนียวนะมันจะเหมือนกาวโรงงานเลยนะครับ มันจะเหนียวมากๆนะครับ ผมทดลองใช้ก็ไปหลายเครื่องอยู่ก็ถือว่าโอเคเลยแหละนะครับ ที่ผมก็จะทากาวนะครับผม กาวตัวนี้มันใสมากนะครับ แล้วก็ทาไป แนะนำว่าใช้เป็นกาวใสนะครับรุ่นนี้ ถ้าใครไม่มีกาวนี้ก็ใช้กาวหลอดก็ได้นะพวกเบอร์ VT 8000 7000 อะไรพวกนี้ครับแต่ว่ากาวนั้นนะ มันจะมีข้อเสียเวลามันแห้งมันจะแข็งมันจะดันจอนะครับบางเบอร์นะครับเราเลือกดีๆ เอากาวดีๆหน่อยนะครับอันนี้ ใส่เข้าไปนะครับลอง test นะผมยัง อ๋ออันนี้ ช่วง test ผมน่าจะตัดออกนะครับตัวนี้ผมลงกาวไปเลยแต่จอตัวนี้ผ่านการ test มาเรียบร้อยแล้วนะครับ test มาแล้ว ว่ามันใช้ได้โอเคถึงกล้าลงกาวนะครับ ผมก็ลืมนะเพราะว่ามันพากทับอะครับมันจะไม่ได้อารมณ์ที่สดเหมือนกับพากแบบตรงๆนะครับ โอเคผมก็จะใส่จอใส่แบตเข้าไปนะครับ ใส่ body กลาง โอเค จัดรูปเข้าที่เข้าทางดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามสอดแทรกคลิปแนวเปลี่ยนจอเปลี่ยน body เข้าไปด้วยนะครับมันก็จะมีคลิปปลดรหัส คลิปแบบ ทุกแนวนะครับผมก็จะทำลงหลายแนวอยู่นะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับไขน็อตล็อกไว้ก่อน เอาฝาหลังมาเทียบก่อนนะครับ ว่ามันดันมันอะไรไหมนะครับ เปิดเครื่องลองเทสเปิดเครื่องทิ้งไว้นะครับ ไขน็อตเข้าไปครบทุกจุดนะครับ มันจะมีเลนแฟลชด้วยนะครับเราต้องไปเอาจากฝาหลังเดิมมา เลนแฟลชต้องใส่เข้าไปครบนะครับแงะจากด้านในของฝาหลังนะครับเลนตัวนี้กันมันแตกนะ ตอนแรกผมกะใช้ไขควงทิ่มมันออกมาแต่ว่างัดเอาแบบนี้ดีกว่าจะชัวร์กว่า ซอฟต์กว่านะครับ อันนี้ใส่กาวนะครับต้องใส่กาวที่ฝาหลังด้วยทากาวให้มันนะครับ กาวมันใกล้จะหมดมันแข็งนะครับผมเลยต้องใช้ไขควงดันเข้าไปหน่อย แต่กาวมันโอเคจริงกาวยี่ห้อนี้นะครับเป็นกาวอุตสาหกรรม กาวมันไม่ติดยี่ห้อมาด้วยนะครับมันเป็นกาวหลอดแบบนี้หมดเลยนะครับ เวลาแห้งแล้วมันจะไม่เป็นขุยนะครับกาวพวกนี้มันจะไม่แข็งนะครับมันจะแห้งแบบ แห้งเป็นเนื้อกาวเลยนะครับ ลองหามาใช้กันดูผมก็จะใส่ ตัวแพรสแกนนิ้วเข้าไป นะครับผม วิธีการใส่ก็ใส่ประมาณนี้เลยนะครับ ไขน็อตล็อกด้วยนะครับโปะเข้าไปเลย ทำความสะอาดเลนส์แฟลชหน่อยนิดนึงนะครับทำความสะอาดเลนส์กล้องด้วย ปึ๊บบางลงไปนะครับ โอเคผมจะใช้เป็นตัวพันจอนะครับเป็น ตัวพันจอเลยนะครับ ตัวนี้มันจะทำให้ตัวเครื่องกับจอกับ body กับฝาหลังแนบกันได้สนิทมากนะครับ อีกหนึ่งเทคนิคนะครับก็คือเราใช้เทปดึงจอบนล่างไว้ก่อนนะครับเพื่อให้มันอยู่ในรูปลักษณะนั้นนะครับไม่ให้มันเคลื่อน ระหว่างที่เราใช้ตัวพันจอ มันจะหมดปัญหาพวกจอดันออกนะครับถ้าเราใช้เทปล็อกไว้ โอเคทีนี้พันเริ่มพันเลยนะครับ พันแล้วก็ดึงตึงแล้วก็ พันรอบๆนะครับแต่ไม่ต้องตึงมากนะถ้าตึงมากเดี๋ยวจอมันจะทัดเพี้ยนนะครับเอาแค่พอตึงมือนะครับ โอเคตัวนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ กรีดสวิตช์นิดนึงนะครับเพื่อว่าไม่ให้มันสวิตช์มันกดค้างตลอดเวลา โอเค ถึงขั้นตอนการ test แล้วนะครับ จริงๆจอผม test มาแล้วแหละว่ามันโอเคนะครับ โอเคงั้นวิดีโอนี้ผมจะขอจบแนวทางการเปลี่ยนจอเปลี่ยน body ไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าดีกว่าครับ